ขอโทษนะครับมาดึกหน่อยก็ทุกคนก็อาจจะง่วง ก็ขอบคุณมากครับที่มาส่ง
โอเค
<laughs>
ต้องขอนั่งเอาเลยค่ะเลยค่ะ
อ๋อครับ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 ก็ อาทิตย์นี้ก็ค่อนข้างยุ่งเหยิงหน่อยนะฮะเราก็มาแค่ไม่กี่วันผมมา7 วัน 8 วัน น้องเขาก็มา 3-4 วัน ก็เป็นอาทิตย์ที่ค่อนข้าง ไป ค่อนข้างเร็วนะครับ มีหลายอย่างที่เราอยากจะทำอยากจะดูที่เมืองไทยแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ใจเรา ต้องการอยากจะเติมให้เต็มแต่เวลาก็น้อยเกินไปนะครับก็ตั้งแต่มาที่เราพบเจอนะครับก็ได้พบเจอกับคนไทยที่ หลากหลายวิถีชีวิต ก็ได้คุยกับเขา ค่อนข้างใกล้ชิดแล้วก็ได้เรียนรู้หลายอย่างเกี่ยวกับ เพื่อนชาวไทยของเราในประเทศนี้นะครับก็จะหลังจากที่ได้จากกันมานานเนี่ยก็ได้ เติมเต็มในหัวใจอีกทีหนึ่งอะไรที่มันเป็นช่องโหว่ในรูของหัวใจก็เติมเข้ามาให้เต็มนะครับก็เป็นความรู้สึกที่ดีเป็นอย่างมาก เราก็ ทำให้เห็นชัดเจนว่าประเทศไทยของวันนี้กับประเทศไทยของ 27 ปีที่แล้วเนี่ย ก็เป็นที่ที่ต่างกัน นะครับอะไรที่อยู่ในความสนใจความทรงจำของผมตอนเด็กๆก็อาจจะไม่อยู่แล้วแล้วมีอะไรใหม่ๆก็เข้ามาแทน ก็ไม่ได้แปลว่าเมืองไทยดีขึ้นหรือแย่ลง แต่มันแค่เปลี่ยนแปลงไป นะครับ ผมหวังว่าประเทศไทยเนี่ย จะเป็นประเทศที่มีแต่ความหวังชาวไทยมีแต่ความหวังความรักและความเคารพซึ่งกันและกัน จงให้เกียรติซึ่งกันและกัน จงฟังซึ่งกันและกัน ไม่ว่าเราจะเป็นใครก็ตาม ในเมื่อเราเป็นคนไทยเพื่อนพี่น้องชาวไทยด้วยกัน เราก็จะให้เกียรติซึ่งกันและกันฟังซึ่งกันและกัน เรามีความรักซึ่งกันและกัน ใครผิดใจกันก็ขอให้ อโหสิกัน หันเข้ามาหากัน ผมสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณของ สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว สำนึกใน พระคุณของประเทศชาติ ดีใจที่เกิดมาในประเทศไทย คราวนี้ก็ ต้องจากไปอีกแล้วแต่ก็หวังว่าในอนาคตผมกับ น้องๆจากครอบครัวก็จะได้กลับมาเยี่ยมเมืองไทยอีกคนหนึ่งนะครับ หวังหน้าว่าอีกไม่นาน ขอช่วงเราไม่อยู่นี้ก็ขอให้ทุกคนช่วยปกป้องรักษาประเทศไทยไว้ ให้เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ได้บนความยุติธรรมความเสมอภาค รักกัน สามัคคีกัน เราก็หวังว่าจะมาใหม่ในเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็ คราวหน้าก็อยากจะมากราบสวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ
ไว้ครบไหมคะ
ท่านหน่อยนะยืน ไหว้ได้แต่อย่ากราบนะ ไหว้ได้ อันนี้ล้มใหญ่ๆไม่ต้องเข้าไปนะตรงนี้พอครับตรงนี้พอครับ